สวัสดีครับ ผมอยู่ที่คอนโดศาลายาวันครับ อยู่หลังม.มหิดลเองครับ วันนี้ลูกค้าเก่าผมนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาให้มาตกแต่งห้องนอนของคุณลูกเขานะฮะ เดิมมีตู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยากจะได้ตกแต่งห้องนอนแล้วก็ชั้นทีวีเพิ่มนะครับ ด้านหลังผมนี่เป็นผลงานเพิ่งเสร็จเรียบร้อยเลยนะ ใช้เวลาติดตั้งทั้งหมด 2 วันนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นตู้ทีวีนะ เดี๋ยวพาไปชมกันว่าตู้น่ารักน่ารักแบบนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งที่เขากำหนดให้เป็นตู้วางทีวีนะครับเพราะว่าฝั่งด้านหลังผมเนี่ยเป็นโซฟานะครับ แล้วก็น้องเขาเลยอยากได้ตู้วางทีวีแล้วก็ตู้เก็บของไปด้วยในตัวนะ เดี๋ยวมาให้ดูกันเลยนะ ฝั่งนี้มันมาจากทางเข้านะ ผมก็เลยออกแบบตรงนี้ให้เป็นชั้นวางของ ชั้นโชว์มาเลยนะครับ ด้านล่างตู้ด้านล่างเนี่ยเป็นตู้สีขาวทั้งหมดตัดกับสีด้านไม้สีไม้ด้านบนสีอ่อนตรงนี้นะฮะ ช่องนี้ทำเป็นช่องที่แขวนทีวีเอาไว้นะครับ ตรงนี้กรุระแนงตกแต่งเอาไว้นะครับ ตรงนี้เป็นสีเดียวกับสีไม้เลยนะ แต่ว่าตัวผิวตรงนี้เป็น PVC นะครับ ไม่เหมือนกันนะ วัสดุไม่เหมือนกัน เพราะนั้นมันเขาทำมาเป็นระแนงเราก็มาติดตั้งให้นะฮะ แล้วก็ตัวตู้โครงตัวนี้เป็นสี ไม้ไลท์วอลนัทครับ ด้านบนเนี่ยก็ทำเป็นตู้ด้วยนะ เดิมออกแบบมาเนี่ย shelf ตรงนี้ไม่มีนะ มีตู้ด้านบน ตอนน้องเขาเติม shelf ตรงนี้ก็ดูน่ารักขึ้นนะครับ ด้านบนก็ทำเป็นชั้นวางของแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่เก็บของได้เต็มที่เลยครับ ด้านล่างตรงนี้ ทำเป็นลิ้นชักได้นะครับ นี่ลิ้นชัก4อันเลยนะครับ เดี๋ยวผมดึงออกมาจะลำบากนิดนึงนะเพราะมันตื้นมากเลยนะ ลิ้นชัก4อันตรงนี้ ปลั๊กตรงนี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ตรงช่องตรงนี้มันเป็นหยักปูนเดี๋ยวผมให้ดูภาพก่อนหน้านะ พื้นที่มันเป็นหยักเสาปูนนิดนึง ฝั่งตรงนี้เลยเป็นตู้ที่ได้ลึกขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันมีตำแหน่งของจอ display เวลาคนมาข้างล่างที่ gate นะครับเขาจะโทรขึ้นมาเราจะเห็นว่าคนข้างล่างนี่คือใคร ก็คือเขาแถมตัว display ตัวนี้มาด้วยนะครับ เราไม่สามารถย้ายได้นะครับ ก็เลยทำเป็นตู้ครอบไปเลย ส่วนอื่นก็เป็นชั้นวางของหมดเลย แล้วก็มีตกแต่งตรงนี้เพิ่มเนี่ยนะโค้งๆตรงนี้นะครับทำให้ดูน่ารักขึ้นนะครับ เป็นหน้ากากไม้เข้าไปนะครับ ด้านในก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะ ส่วนด้านล่างก็ยังเป็นตู้เก็บของได้อีกนะ สีขาวตัดกับสีไม้นะครับ ก็ดูเก๋น่ารักดีเลยนะครับเพราะว่าห้องนี้ถ้าเกิดว่าใส่ไม้เยอะเกินไปก็จะดูแบบเลี่ยนไม้เกินไป ตรงนี้น้องก็ทำฐานเป็นสีขาวก็ออกมาสวยงามเลยนะ ตรงนี้มันติดอยู่กับห้องนอนครับ ห้องนอนคือมันเป็นประตูกั้นกระจกตรงนี้ เดินเข้าไปก็จะเป็นห้องนอนแล้ว น้องเขาสั่งทำห้องนอนด้วยนะครับ ห้องนอนทั้งหมดเนี้ยคือตอนแรกพี่เขาจะทำเป็นเตียง เอาเป็นหัวเตียง แล้วก็มีเตียงนะฮะ ถ้าทำเตียงเข้าไปเนี่ย5 ฟุตเนี่ยมันไงก็เต็มอยู่แล้ว ผมก็เลยบอกว่าทำยกพื้นเป็นเตียงเลยดีกว่า ยกพื้นเตียงขึ้นมาแล้วก็ทำสุดซ้ายไปขวาเลยทำเป็นแบบเตียงยกพื้นเหมือนเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็เลยบอกว่าห้องนี้ให้เป็นแนวญี่ปุ่นไปเลยแล้วกัน ยกพื้นตรงนี้เตียงทั้งหมดเนี่ยน้องเขาใส่ฟูกขนาด 5 ฟุตเข้าไปนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ยกพื้นตรงนี้ทั้งหมดมีลูกเล่นอย่างหนึ่งคือมันจะเก็บของได้ทั้งหมดเลยนะ เห็นพื้นไม้ตันๆตรงนี้นะ นี่คือพื้นไม้ทึบหมดเลยนะครับ เตียงที่ยกพื้นยกมาชนตรงนี้นะฮะเตียงก็จะวางฟูกอยู่ตรงนี้ แต่ว่าด้านล่างด้านหน้านี้มันจะเป็นลิ้นชักเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ลิ้นชักเก็บของนะครับมันดึงออกมาได้ถึงขนาด1.60 เมตรเลยนะครับลิ้นชักตัวนี้มันมีล้ออยู่ด้านล่างนะตรงนี้อันนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะดึงให้หมดเลยนะฮะนี่เห็นไหมครับคือเตียงทั้งหมดนี่มันเป็นที่เก็บของทั้งหมดของน้องเขาเลยนะครับแล้วก็ลูกเล่นของมันอีกอย่างคือมันไม่ได้ใส่รางลิ้นชักนะมันเป็นล้ออยู่ด้านล่างของลิ้นชักตัวนี้นะฮะมันรับน้ำหนักได้ดีมากนะมันไม่ต้องห่วงเรื่องการรับน้ำหนักเพราะว่าถ้ารางลิ้นชักยาวขนาดนี้มันไม่มีแน่นอนนะคือไอ้ตรงกลางนี่มันถอดได้ครับมันเป็นตัวล็อกลิ้นชักหน้ากับลิ้นชักหลังเอาไว้นะลิ้นชักหน้าสามารถขยับออกมาได้เห็นไหมฮะ นี่ มันแยกออกจากกันได้อย่างอิสระเลยนะฮะเพราะว่าเวลาน้องเขาจะขยับเข้าขยับออกเนี่ยหรือว่าเกิดการเสียหายเนี่ยมันจะดูแลไม่ได้นะเพราะผมก็เลยแบ่งลิ้นชักด้านหน้ากับด้านหลังออกจากกันเลยนะครับเวลาจะใช้งานก็เสียบเก็บกลับเข้าไปได้เลยนะครับกดเข้าไปมันก็เรียบไปเลยนะฮะตรงนี้เห็นไหมเนียนไปเลยเห็นไหมเวลาจะเก็บก็แค่ดันนะเอามือเดียวก็ได้เห็นไหม เวลาปิดเข้าไปมันจะเรียบไปอย่างนี้เลยนะกล่องลิ้นชักแบบนี้สามารถวางพวกผ้าปูที่นอนหมอนปลอกหมอนใหญ่ๆได้เลยนะฮะแล้วก็พวกหนังสือเก็บของต่างๆได้ด้วยนะฮะอ่ะมาดูนี่ความแข็งแรงของตู้ของเตียงอันนี้นะพี่ตรงนี้น้องเขาจะวางฟูกขนาด5ฟุตตรงหัวเตียงตรงนี้อ่ะเดี๋ยวปิดไฟก่อนมันสว่างเป็นเบาะนะครับเป็นเบาะสีเทาขนาด2นิ้วนะผมทำเป็นลูกๆมาเลยนี่หุ้มพลาสติกไว้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ผ้าสีเทาอย่างหนาสวยเลยนะฮะเละเย็บมาอย่างดีนะครับตรงนี้เรามีไฟให้ด้วยนะไฟหัวเตียงเวลานอนอ่านหนังสือนั่งเล่นมือถือเนี่ยตอนกลางคืนแล้วก็กรูหัวเตียงทำเป็นระแนงไม้แนวญี่ปุ่นหมดเลยนะครับนี่นะกรุสวยงามเต็มมาเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้มุมนี้ผมใส่รางผ้าม่านขนาดเล็กให้ด้วยเห็นไหมฮะนี่เพราะตรงนี้มันเป็นรางผ้าม่านถัดมามุมนี้นะมุมนี้ลูกค้าผมใส่เป็นตู้หัวเตียงเข้าไปนิดนึงนะเพราะว่าจะเป็นโต๊ะทำงานเลยไม่ได้เดี๋ยวมันเวลานอนตื่นขึ้นมาก็จะมาชนกับแม่ตรงแง่มุมตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็กระจกเงานะทรงโค้งด้านบนนะครับให้มีกิมมิคเดียวกับตรงกับตู้วางทีวีด้านนอกนะนี่ มุมขอบด้านบนแล้วตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานนะครับขนาด1.20 เมตรนะครับนี่หน้าเสมอกันเลยนะครับด้านบนเป็นตู้เก็บของนะเป็นตู้ชั้นวางของหมดเลยนะครับผมสามารถเก็บชั้นวางของได้ทั้งหมดเลยนะผมตีชนฝ้าปิดหมดเลยตรงใต้ตู้นี้เป็นบังไฟนิดนึงนะครับแล้วก็มีไฟ LED รางซ่อนไว้อยู่นะครับนี่ไฟมีสวิตช์อยู่ตรงนี้เลยนะฮะผมทำเป็นบ่าแล้วก็ตรงนี้ทำระแนงเดียวกับตัวหัวเตียงด้วยเลยนะออกมาสวยงามนะสีเดียวกับตัวไม้เลยนะฮะปิดไปก็จะประมาณนี้นะเวลาอยากใช้งานก็เสียบคอมพิวเตอร์เสียบปลั๊กต่างๆเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้ข้างล่างก็เป็นลิ้นชักทำงานหมดเลย นะครับนี่เก็บของได้ด้วยนี่ ก็ประมาณนี้มีที่เก็บของให้เยอะที่สุดนะครับคอนเซ็ปต์ของมันแล้วก็ทำให้มันดูออกสไตล์ญี่ปุ่นนะครับตรงนี้เป็นเตียงยกพื้นแล้วก็ติดกับโต๊ะทำงานไปในตัวเลยนะครับใครชอบตกแต่งห้องนอนแบบนี้นะก็สอบถามเข้ามาได้ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับก็ชอบสีไม้ลายนี้นะครับบอกผมได้นะเดี๋ยวออกแบบให้ใหม่หมดเลยนะครับทุกท่านขอบคุณมากครับ